ดวงชะตาคนเกิดปีเถาะพศ สองพันห้าร้อยหก อายุ หกสิบสอง ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบคลุมทั้งชายและหญิง ช่วยให้เห็นแนวโน้มในชีวิตระยะยาว ทำโดยศักดิ์จัมโบ้ ก่อนเข้าเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ดวงปีเถาะ สองพันห้าร้อยหก ธาตุน้ำ กระต่ายน้ำ ลักษณะพื้นฐานคนเกิดปีนี้มักเป็นคนอ่อนโยน ช่างคิด รอบคอบ มีสัญชาตญาณดี รู้จักเอาตัวรอด และชอบความสงบ แต่เวลาตัดสินใจเรื่องสำคัญค่อนข้างแม่นยำ ดวงโดยรวม ภาพรวมชีวิตของคนเกิดปีเถาะ สองพันห้าร้อยหก จะเน้นความมั่นคงมากกว่าการผจญภัย ช่วงอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ปี เป็นช่วงสร้างรากฐานสุดท้ายก่อนเข้าสู่วัยพักผ่อนอย่างเต็มตัว อีกทั้งยังมีโชคเรื่องผู้ใหญ่เกื้อหนุน คนใกล้ชิดให้การเสริมช่วยเหลือดี ผู้ชายมีความรับผิดชอบสูง ทำงานรอบคอบ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ เหมาะกับงานวางแผน งานบริหาร งานการเงิน งานที่ต้องใช้ประสบการณ์ ช่วงอายุนี้งานค่อนข้างนิ่ง ไม่มีอะไรหวือหวา แต่มั่นคง หากคิดทำธุรกิจเล็กๆ จะเหมาะกับงานบริการ อาหาร ที่ปรึกษา หรือการค้าขายที่ใช้ connection ผู้หญิงมีไหวพริบดี เก่งด้านงานจัดการ งานเอกสาร งานประสานงาน เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ทำงานเป็นระบบ หากเป็นเจ้าของกิจการ จะโดดเด่นเรื่องการขาย ความประณีต และงานที่ต้องดูแลงานลูกค้า ปีนี้เหมาะกับงานที่ใช้ความละเอียด เช่น การเงิน บัญชี งานสุขภาพ งานออนไลน์ คำแนะนำประจำปี ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น บริจาคน้ำดื่ม เติมน้ำมันตะเกียง หรือช่วยเหลือผู้ป่วย เสริมดวงด้วยการจัดบ้านให้โล่ง โปร่งสบาย เน้นการคิดระยะยาว ไม่เร่งรีบ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป หวัดดีครับ